ไปดูคนเข้มกันหน่อย คนเข้มในวันนี้มีมาฝากคือพี่ตี๋สินทวีชัยหทัยรัตนกุล
อืมฮึ
แก่ตะเก๋าคนนี้ของจริง ในเกมที่ชลบุรีชนะเมืองทองเนี่ยโหเขาเซฟหลายจังหวะรวมถึงตัดบอลแล้วก็กระตุ้น
อืม อืม
นักเตะหรือน้องๆในทีมได้ดีมาก
อืมไปไปมาชลบุรีทีแรกล่อตกชั้น ไปแล้ว แล้วก็ขอแบบจบสวยๆนี่ไปมาจะลุ้นจบที่ห้าหรือที่หกเฉยเลย
ถ้าชนะได้แล้วคือทีมอื่นสะดุดอ่ะ
ใช่
จบที่5ได้
เออก็เป็นไปได้นะ
และอีกอย่างเนี่ย
มาเงียบๆอืม
พี่ตี๋ comeback มาคราวนี้ผมว่า มันดู smooth กว่าการใช้ชนินใช้กำพลในช่วง
โอ้โหเรื่องประสบการณ์ความเก๋าผมว่าเรื่องเขาเรียกว่าความเชื่อใจ
เล็กแรก ใช่ ครับ
เด็กๆอะไรเงี้ยที่ชลบุรีพยายามจะปลุกปั้นน้องๆอะไรพวกเนี้ย เอาพวกนี้มาประคองได้เลย
ครับ
อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ใช้ได้เลยกับพอลาเนี่ยเกมใหญ่แล้วพอลา ชี้เป็นชี้ตายไปเนี่ยเจอเมืองทองก็จัดการได้นี่เท่ากับว่าชลบุรีชนะไปกลับได้เลยนะปีนี้ก็เลยเป็นอะไรที่งูเหลือมเชือกกล้วยของแท้
โอ้โห แต่คราวนี้เนี่ยต้องรอดูหลังจบฤดูกาลในส่วนของสัญญานักเตะต่างๆบางคนเขาเซ็นมาแค่จบฤดูกาลนี้ว่าใครจะได้อยู่ต่อรวมถึงอนาคตของโค้ชเตี้ยด้วยเพราะฉะนั้นชลบุรีผมมองว่า
อืม อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม
ถ้าอยากกลับมายิ่งใหญ่นะโค้ชเตี้ยเนี่ยผมว่าคือโจทย์สำคัญ
อืม อืม
เหมาะสม
คืออย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับ ชั่วคราวนะ
ครับ
การที่ใช้แบบ นักเตะประสบการณ์สูงเฮ้ยผมเข้าใจว่าแบบ
เอามาเพื่อรอด
ใช่ ได้แล้วแต่ว่าถ้าให้มองไปถึงขั้นแบบไปลุ้นแชมป์แบบพวกเขาเนี่ยโหต้องยกระดับเยอะเลย
ใช่นักเตะต่างชาติต้องดีแต่ว่าปีหน้าถ้าเกิดทำดีๆอ่ะชลบุรีก็
อืมอืมใช่
มีโอกาสมาติด top 4 top 5 แล้วก็ลุ้นแชมป์ฟุตบอลถ้วยได้
อืมอืมอืม อืม
เพราะตอนนี้ศรัทธาแฟนบอลเริ่มกลับมาแล้วก็ดูกันนะครับ
ใช่สิ่งสำคัญเลยนะฮะ